ที่แล้วเหรอ
ผมไม่ชอบด่านนี้เลยว่า
พายตาเขาแล้วเหรอ
กูไม่ชอบ
เหรอ
เอาด่านวัดออกไป
เกมพายแต่ที่แล้วเหรอเกม
ตาเมื่อกี้ไม่นับไงไม่ได้เล่นเลยมั้ง เล่นยูริในรอบ 20 ปี
กูถามว่าคนเดิมเลยละเมอ
เนี่ยด่านนี้ผู้ชอบกระตุกเว้ยแม่ง อย่างนี้มาถึงกระโดดสวกกันเหรอ พยาอยู่นี่
ใครสวก
พี่โดนไปชวนไปแล้วเหรอคะอุ้ยหอก
พี่เบลพี่เบลพี่เบล เอาไปไหนแล้ววะ
พี่เบลนะ
ยังไม่ทันได้เปิดประตูเลยพี่เบล เขาเปิดประตูกันดี
เอ้า
พี่เบลไม่มี skin เอาพี่เบลพังประตูไปเร็วล่ะ ข้างล่างอ่ะของมันนัวเกินไม่ชอบประตูวะ
เอา
อือ
เอา พี่เบลทำอะไรอ่ะ
พี่เบลกระตุกหรือเปล่า
เบลไปไหนเราไม่รู้ ปันเดือสู จ้าอยู่หน้าโบสถ์ ซื้อหาของให้เพื่อนหรือ
หาอยู่อันเนี้ยวิ่งหารัวเนี่ยเจอแต่ยัน
เออไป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 เลยเฮ้ยพีมือใหม่พีมือใหม่ นี่แหละเจอพี่ใหม่ละดีละเจอพี่โหดแม่งจูบ่ได้
ให้มันสมกับเปียวบางเถอะ
เออเออเออวิ่งติดแล้วหนึ่งเฮ้ยยูริคนนี้มันมือใหม่ว่ะวิ่งติดแล้วหนึ่ง
ไม่เอกยังไม่เอกหรอวะยังไม่เอกเลย
เอาทำไมถ่ายมาโดน งง เอาพี่เบลขึ้นไปบนเวที นี่ไง
พี่ทำอะไร
พี่เบลขึ้นไป
พี่เบลจะไปเต้นดิสโก้หรือเปล่า
พี่เบลขึ้นไป บนเวทีมวย
พี่เบลจะไปเต้นดิสโก้หรือเปล่า โอ้โยโอ้เย่
เอาไปเร็วไปไหนแล้ววะ
มาหาคอย
ที่หายเดือสู
ลงข้างล่าง
โอ้มันถ่ายบ่ดูนะมันถ่ายบ่ได้หรอวะ ถ่ายขามมิติบ่ได้เด้อ จะเฮ็ดคอย เอาใครปิดประตูวะ
ไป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 วิ่งไปวิ่งไปเร็วไปไปโกอย่าไปบัง
จะวิ่งสวนผียังไงบ่ได้เด้อ วิ่งสวนผียังไงบ่ได้เด้อสู้
เนี่ยพี่ไม่ชอบด่านวัดเลยนะกูหลงทางบ่อยเว้ยเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ โดยเฉพาะอยู่ใต้ดินเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย หัวกับแตก
หัวลากจะเตียกไปนะ
อ้าว ไปแล้วอยู่นี่
พิธีวะ ข้างล่างไม่มีพิธีหรอไม่เห็นพิธีเลย
ไปเร็ว
เจอละ
พี่หายเด้อสูทำไมกูแบบวิ่งไม่มีสาระอะไรกับเขาเลยวะเนี่ย ต้องทีวิ่งกลับมา กลับมานี่เร็ว อ้าวพี่ไปไหนอีกละ
ไม่เปิดอะไรเลยกล่องก็ไม่มี
พี่ไปไหนเร็วกูบอกฮู้เด้อ
เจ้าไหนไม่ได้เอากล่องมานะครับ
หายแล้ว
กองอยู่ข้างล่างหมดหรือเปล่าวะเนี่ย ตอนนี้บ่มีกล่องทองวะ
ทำไมรู้สึกว่าพี่เบลอยู่ใกล้หนูจังเลยอ่ะ
เอ้ยใครมาบังวะเนี่ยไปด
เอาเหรอ ที่หนูทำไมิล่ะเอ้ย
เออไปละเออ
ไป อยู่ไหนกัน
ทางนี้คืน
ตีกันแล้วหนึ่งอยู่ข้างล่างเนี่ย เออตีกันอยู่ข้างล่างนะเออ
กันเอง
หากล่องอีกกล่องหนึ่งบ่เจอ
และอย่างกับพี่ว่าขึ้นไป
ใครเห็นอีกกล่องหนึ่งบ้าง อีกกล่องหนึ่งอยู่ใต้
โอ้ย ยกวิ่ง
เอ้ยทำไมมันถ่ายบ่ติดวะเออถ่ายติดนี่หว่า
เจอกล่องเหรอเราเอาไว้ให้ เจอกล่องกล่องนั่นแหละกล่องทอง
โอเค วิธีอยู่ในบูธ
อือฮึ กูไม่ได้เปิดละ <laughs> กูไม่ได้เปิดละมีคนมาว่ะ มีคนเฝ้ามีคนเฝ้าว่ะ
พี่วิวเฝ้ากล่อง
มาแล้วมาหากูแล้วกูไม่ได้เปิดละเกม
เนี่ยคุณหลงทางอีกแล้วอ่ะทางขึ้นอยู่ไหนวะ
พี่บอกว่าไม่ต้องเปิด
ตอนนี้ <laughs> กูเป็นแบบนี้ทุกทีเลยตายดิวะ
ไม่ต้องเปิดพี่วิวบอก
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
อ่ะ
พี่รุดแล้วพี่รุดแล้ว
ไปใส่ พี่ไปใส่
เมื่อกี้กล่องเปิดตรงไหนวะลืม
เอา
เห็นละเห็นละเจอกล่องละ
แต่ว่าเป็นคนลืมง่ายนะ
ไอ้แกะมันเฝ้ากล่องมันไม่เอากล่องเลย
เมียวมันเป็นเขียว
โดนแล้ว
เออ
โดนแล้ว
ดูเร็วเด้อสู
เฝ้ากล่อง โอ้
นี่ไม่ต้องห่วง
มาและเด้อผีมาและเด้อมาก่อน
ผีมาและเด้อ
มียาไหมเนี่ยตายแล้ว
เฮ้ยคามย
มียาไหมมียาไหมใครมียาไหม
ไปไหนเราบ่รู้เด้อ
มียาไหมมียาไหม
อ๋อ
ตาม
ยาอยู่ข้างบนหรือเปล่า
อืมขอบคุณ
อยู่ตรงสนามมวยหรือเปล่า
ผีหลุด
มันเคยเปิดอยู่ตรงสนามมวยนะเฮ้ยนี่ยา
ตรงไหนวะ
ได้แล้วหนึ่ง
ถลายได้ไหม วิ่งแล้วก็สอดตัวเข้าไปใต้แล้วไหล จะเก่ง
ไหนวะข้างล่างเหรอ
มีอยู่นะตรงเนี้ยตรงสนามมวยไม่มีเหรอ มีไม่ใช่เหรอตรงสนามมวยน่ะ
ไม่อะ
เอาพี่ไปแล้วเด้อ
ไม่เจอ
แหมลอย
มีเลยสนามมวยน่ะ
ไปเอาไปไหนไม่รู้
ยาอยู่ไหนอะยาอยู่ข้างล่างเหรอ
อืม ข้างล่างข้างล่าง เดือนหน้าเตรียมแบบ เตรียมอัพเครื่องไว้ดีนะทุกคน หน้าคืออัพแบบนัวเลยครับจังหวะนี้ ตัวเรา เครื่องวิ่งมานี่ได้นะ วิ่งนี่ได้นะ แสดงว่าสู
มันแทงพี่อ๋อมาวิ่งตามพี่อ๋อไปนัวเลยอะ
ออฟทำอะไรผิด
คิวคอย
ออฟทำอะไรผิด ออฟไม่ได้ ทำอะไรผิดสักหน่อย
นอน แล้วงานเราไง
ออฟเป็นคนดี คนดีที่เสียแล้ว
วาซานไม่ต้องยังไม่พัง
พี่ยาม พี่ยามนะครับผมแบบนี้ดิวะแต่มึงเอาอะไร
เอามาดีมาดีมาดีพี่เบลอะต่อยต่อยให้นาต่อยให้นาหยุดเลยมาดิ
พี่เบลขอโทษ
เชี่ย
เอาไปไหนแล้ววะ
อ้าวเอาไปล่าเอาไปล่าเพื่อนเออ
หล่นเลยหล่นเลย พี่ยามหนูหล่นแล้วแต่ว่าพี่ยาม
ยามลนแล้วหนึ่ง วิธีในมือคนสวดยังน่ะ
ยามเนี่ย มันมีสองยามเนี่ยยามอีกตนหนึ่งเนี่ยทำให้กูหล่นเนี่ย
มีเต็มหมัดหนึ่งเลย เยอะนี่วะ
กามายมแช่เราเกี่ยวแล้วก็
วิ่งวิ่งวิ่งหาของไปเลยเพื่อนเดี๋ยวไปมีของดี
อย่าบัง
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ
ยังไงใครเปิดไปวะ
มาดีวะมาเตรียมต่อยแล้วมาดิ
ที่
ดีวะ
เข้ามา
พี่เบลน่ะตามกูนัก ตามกูจัง
อ้าวอ่ะ
ตามทั้งเกมเลยเนี่ย
พี่เบลห้าวอ่ะ
ตั้งวิธีอยู่เด้อ
เป็นอะไรก็
พี่เบลเหมือน
ไม่มีเวลาทำอะไรเลย
เฮ็ดพิธีอยู่เด้อสู
อืม ปล่อยเลย
เมียวอะไรเมียเขียว
ยังตามไม่หยุดตอนนี้จะตอนนี้ครับเขายังตามไม่หยุด
มาข้างล่างดีมาข้างล่างดีเดี๋ยวช่วย
นัวเลย
เออ เมียที่บ้านถือสากรอแล้วมั้ง
ทางไหนทางไหนเกมบอกดิ
วิ่งลงโบสถ์มา
คือฝนมีด
ฮะข้างบนเหรอ
จอแล้ว
ข้างล่างดิ
กูไปหาอยู่
เรื่องกดเกาะทันวะ
แล้วตามผมมาทำไมครับพี่พี่ไม่ต้องตามผมครับพี่ไปช่วยเขาหนุนครับพี่เออไปต่อยเขาหนุนครับพี่ครับใช่ครับพี่พี่ยาผิดคนนึงกับพี่ไปต่อย
พี่เบลไม่ใช่เอา พี่เบลอยู่นี่ เอาเบล
ไม่หายายคอยหายายคอยแน่ ขอยจะกะสิตายแล้ว
อ้าวนั่นไง
เอาแต่
อ้าวตายเหรอ
พี่เบลหลุด พี่เบลหลุด
พี่เบลไม่ใช่ safe zone ทุกคนเลย
ออกเกมสองตาติดแล้วครับจังหวะนี้
เออ